สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ก็จะมาเอาใจสาวๆกันนิดนึงนะครับ ด้วยการรีวิวเจ้าตัว WISE Bomber นะฮะ ซึ่งก็เป็นรุ่นล่าสุดจากทางแบรนด์ WISE นะครับที่ออกมาแล้วก็ผมเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยกำลังเล็งรุ่นนี้กันอยู่เลยนะ เพราะว่าหน้าตานี่แบบดูดีมีเอกลักษณ์มีจุดเด่นมากๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอแวะไปดูตัวกล่องกันก่อนนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้กล่องเขาก็จะมีการให้อ c เซสซอรี่เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ นอกจากการที่เราซื้อมาปั๊บนะฮะ จะมีนาฬิกานอนอยู่บนถาดด้านบนแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีอะไหล่พวกที่มันเป็นสายหนังจระเข้สีเทาๆมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสายหนังธรรมดานะครับ แล้วก็ปั๊มลายมานะ แต่ก็ถือว่าเป็นสายที่ค่อนข้างจะไปด้วยกันได้ดีเลยกับตัวนาฬิกานะฮะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์การเปลี่ยนสายอะไรมานะครับแล้วก็มีพวกการ์ดไปรับประกันต่างๆนานามา ชื่อรุ่นมันก็จะตามนี้เลยนะฮะ สีเนี่ยก็เป็นสีที่เรียกว่า Blossom Pink นะ แล้วก็ราคาที่เขาขายเนี่ยก็อยู่ที่ 5,600 บาทนะครับ มาดูในส่วนของนาฬิกากันนะฮะ คือ WISE Bomber เรือนนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นาฬิกาของผมเองโดยตรงนะฮะ ซึ่งเรือนนี้เป็นเรือนที่แฟนผมใช้นะฮะ แต่ของผมเองเนี่ยจะเป็นสีนี้นะครับ ก็คือสีเทาแล้วก็ตัวเรือน rose gold แต่ว่ารอบนี้ก็จะเน้นไปที่การรีวิวเรือนของผู้หญิงแล้วกันนะฮะ เพราะว่าซีรีส์นี้น่าจะถูกชะตากับฝั่งผู้หญิงมากกว่านะ แต่มันก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่มันใส่ด้วยกันได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะ คือผมอะข้อมือเล็กมากใช่ไหมฮะ ผมก็จะสามารถใส่นาฬิกาของแฟนบางเรือนได้ ก็คือสลับกันใส่อะไรแบบนี้ได้นะครับ ดังนั้นเรือนนี้ก็เลยซื้อมา 2 เรือนนะฮะ แล้วก็แบ่งๆกันใส่นะ สลับสีกันไปอะไรประมาณนั้นนะครับ มาพูดถึงเรื่องสเปคกันนิดนึงนะฮะ คือเรือนนี้มันทำงานบนระบบควอตซ์นะครับ ซึ่งเครื่องควอตซ์ที่เขาใช้เนี่ยปกติแล้วนาฬิกาแบรนด์ทั่วไปนะ ที่มันเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ผลิตเครื่องเองเนี่ย ส่วนมากก็จะใช้เครื่องจากฝั่งญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ ทาง Seiko ทาง Citizen หรือแบบถ้าเกิดถูกๆหน่อยก็เครื่องจากจีนอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ของทาง WISE เรือนนี้มันก็จะมีความพิเศษตรงที่เขาจะใช้เครื่องของฝั่ง Swiss นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะถ้าเกิดพูดกันตามตรงเลยนะฮะ เครื่องควอตซ์อ่ะมันมีความเที่ยงตรงมากอยู่ละ การที่มันจะเป็นญี่ปุ่น หรือว่าการที่มันจะเป็น Swiss เนี่ยก็แล้วแต่แหละว่าเราจะพอใจแบบไหนนะ คือมันก็ไม่ได้ต่างกันมากในแง่ของคุณภาพนะฮะ ถ้าเกิดเทียบกับเครื่อง auto นะครับ แต่พอมันมีชื่อคำว่าเครื่อง Swiss เข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้แบบมันดูมีชื่อชั้นมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของหน้าปัดเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เด่นที่สุดของเรือนนี้เลยนะฮะ เพราะว่าหน้าปัดเนี่ยเขาก็ทำสีสันมาแบบสวยมากนะฮะ เป็นสีชมพู sunburst แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ย แล้วก็ตัวหลัก marker นะฮะ ทั้งส่วนที่เป็นตัวเลขนะ แล้วก็ส่วนที่เป็นจุดเนี่ย ก็จะมี lume มาให้หมดเลยนะ ซึ่งก็เป็น lume Super-LumiNova นะฮะ ที่แบบสว่างมากนะครับ คือแบบสว่างแบบมากๆเลยอะเวลาเจอแสงนิดนึงนะ แล้วก็เข้าที่มืดปั๊บเนี่ย มันจะสว่างขึ้นมาแบบมีสีสันสวยงามมากนะฮะ แล้วก็อีกจุดเด่นอย่างหนึ่งของเรือนนี้นะ ที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบค่อนข้างจะไปด้วยกันได้ดีนะฮะ ก็คือตัวกระจกของเขานะครับ คือถ้าเกิดดูจากกล้องนะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ากระจกมันก็ค่อนข้างจะโค้งนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันโค้งอะไรมากขนาดนั้นนะฮะ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นกระจก sapphire ที่มีความโค้งแบบมากๆเลยนะฮะ น่าจะโค้งที่สุดตั้งแต่ผมเคยรีวิวแล้วนะครับ ซึ่งความโค้งระดับนี้แน่นอนว่ามันจะทำให้ตัวหน้าปัดนะฮะ เวลาเรามองหลายมุมอ่ะมันจะมี distortion ที่เยอะมากๆนะ คือความเบี้ยวความเพี้ยนของตัวหน้าปัดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็น detail อย่างหนึ่งที่บางคนเนี่ยก็จะชอบอะไรแบบนี้มากนะฮะ คือผมอ่ะก็จะชอบกระจกทรงโดมๆนิดนึงอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันจะดูแบบมีเอกลักษณ์ดูเป็นนาฬิกาย้อนยุคแล้วก็ดูแนวดีอะนะฮะ อันนี้ก็คือแบบโดมจัดไปเลยนะครับ มองหลายๆมุมนี่ก็เท่มากนะ แล้วยิ่งเวลามันอยู่ในที่มืดเนี่ยมี lume ขึ้นมานะฮะ แล้วก็แบบเจอ distortion จากกระจกเข้าไปอีกเนี่ย มันก็ยิ่งดูแบบแปลกประหลาดตามากอะนะฮะ ก็เป็น detail อย่างหนึ่งเลยที่ดูเท่ดีนะฮะ แล้วตัวกระจกเนี่ยเขาก็ใช้ sapphire crystal ที่มีการเคลือบ coating มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็พอจะช่วยในการตัดแสงสะท้อนได้บ้างนะฮะ เพราะว่ากระจกทรงแบบนี้คือไม่ว่าจะ coat มาดีแค่ไหนนะ คือยังไงมันสะท้อนแสงรอบข้างเนี่ยเข้ามาเยอะแยะจัดเต็มอยู่แล้วอะอย่างตอนเนี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะฮะรอบนอกบ้านผมนะครับ ก็คือมีต้นไม้นะฮะ สะท้อนเข้ามาจัดเต็มมากนะ อันนี้ก็เรียกได้ว่ากระจกเขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตัวเคสของเรือนนี้นะฮะก็จะมาเป็นทรงแบบโค้งๆมนๆมาแบบนี้นะครับ มีการขัดเงาด้านบนมาเข้ากับตัวกระจกดีเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าทรงนาฬิกาแบบนี้มันควรจะเป็นขัดเงาแบบนี้แหละ ถ้าเกิดมันขัดด้านมานี่อาจจะแบบดูประหลาดตาดูแบบไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับ ส่วนเม็ดมะยมเนี่ยก็สามารถดึงออกมาทีนึงเพื่อหมุนปรับวันที่ได้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเพื่อหมุนปรับเวลานะฮะ อันนี้ก็ฟังก์ชันทั่วไปเลยนะฮะ ฝาหลังเนี่ยก็มีการสแตมป์โลโก้มาแบบนี้นะ แล้วก็มีสเปคบอกไว้รอบๆนะครับ เป็นเครื่อง Swiss Movement อย่างที่บอกนะฮะ ตัวเรือนเนี่ยก็เป็น Stainless Steel ล้วนๆเลย แล้วก็สามารถกันน้ำได้ 10 ATM หรือว่าประมาณ 100 เมตรนะครับ ส่วนของ case size เนี่ยถ้าเกิดเราวัดจากซ้ายไปขวานะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 37 มิล ส่วนความสูงเนี่ยอยู่ที่ 15.4 มิลเลยนะฮะ ซึ่งความหนาของตัวเรือนเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะ คือถ้าเกิดแค่ตัวเคสเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 9 มิลนะแต่ส่วนของกระจกนะฮะ ถ้าเกิดผมกะคร่าวๆนะ แค่กระจกอย่างเดียวเนี่ยมันก็ซัดไปประมาณ 5 มิลกว่าๆแล้วนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกระจกที่โดมขึ้นมาแบบมากมายมหาศาลจริงๆนะครับ ส่วน lug size เนี่ยอยู่ที่ 18 มิลนะฮะ แล้วก็ lug to lug เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 40 มิลเท่านั้น แล้วก็สายที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นสายยางที่มีความนิ่มมากนะฮะ คุณภาพสายยางนี่คือถือว่าดีมากๆเลยนะครับ มีความแบบ soft ละมุนนะครับ คือเวลาจับเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะว่ามันเป็นสายราคาแพง แล้วก็ตัว texture ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นลายตารางแบบนี้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยสำหรับผมนะ ผมจะรู้สึกว่ามันอาจจะยังดูแบบไม่ได้เข้ากับนาฬิกาเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามันจะดู Sport ก็ไม่เชิงจะคลาสสิกก็ไม่ใช่ คือมันแบบผสมผสานแบบงงๆไปนิดนึงนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะชอบนะฮะ แต่ถ้าเกิดผมเลือกได้เนี่ย ผมอยากจะให้แบบเป็น texture ที่แบบเป็นลาย pattern ที่มันดูแบบมีความฟรุ้งฟริ้งกว่านี้นะฮะ หรือว่าอาจจะดูเรียบๆไปเลยอะไรเงี้ย ก็น่าจะเข้ากับตัวนาฬิกามากกว่านะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ ใส่เนี่ยก็จะเหลือประมาณ 2 รูนะ ซึ่งสำหรับสาวๆที่ข้อมือประมาณสัก 13.5 เซนหรือว่าประมาณสัก 5 นิ้วถ้วนอะไรเงี้ยก็จะใส่เรือนนี้ได้แบบไม่มีปัญหานะครับก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเวลาอยู่บนข้อมือผมอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นนาฬิกาผู้หญิงนะเพราะว่าไซส์ 37 มิลเนี่ยเอาจริงๆมันก็เทียบเท่ากับ Seiko SNXS แล้วนะครับมันก็ไซส์ 37 มิลเหมือนกันนะฮะเวลาอยู่บนข้อเนี่ยมันก็เลยแบบพอไปได้แหละคือถ้าเกิดเป็นสีที่แบบมันไม่ได้สาวมากเนี่ยผมว่าผู้ชายใส่ได้สบายมากเลยนะฮะมันก็จะจัดอยู่ในหมวด boy size เกือบๆจะเป็นแบบไซส์ผู้ชายแล้วอะดังนั้นผู้หญิงที่อาจจะข้อแขนใหญ่หน่อยนะครับหรือว่าต้องการลุคที่แบบมันทะมัดทะแมงอ่ะก็สามารถใส่เรือนนี้ได้นะฮะคืออย่างแฟนผมอ่ะแฟนผมเขาชอบใส่นาฬิกาที่แบบไซส์มันสัก 30 มิล 35 มิล up อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรือนเนี้ยมันก็จะค่อนข้างโอเคมากแล้วก็ชอบมากส่วนเรื่องของสีสันเนี่ยผมว่าสาวๆหลายๆคนเห็นสีประมาณแบบนี้นะน่าจะต้องมีกรีดการ์ดกันบ้างนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นสีที่สวยงามดีนะแล้วก็ดีไซน์ทรงโดมโค้งๆแบบนี้มันก็จะมีนาฬิกาแพงๆแบรนด์อื่นๆเขาใช้รูปทรงแบบนี้กันเยอะเหมือนกันนะฮะอย่างที่เราคุ้นตากันก็จะมีอย่างโครุมอย่างเงี้ยเขาก็จะมีนาฬิกาหน้าตาทรงประมาณแบบนี้เยอะนะครับอันนี้ก็เป็น option ที่ดีเลยสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาสไตล์แบบนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายเป็นสายสีเทาที่เขาแถมมาให้ดูนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเวลาแฟนผมใช้นะฮะก็จะเป็นสายยางสีชมพูอย่างเดียวเลยแทบจะไม่เคยเอาสายสีเทาตรงนี้มาเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามันก็แบบ ความน่ารักมันไม่ค่อยเท่ากันอะตัวเนี้ยสำหรับคนที่อยากจะให้มันมีลุคที่แบบดู luxury มากขึ้นนะฮะเวลาจับใส่สายจระเข้มันก็จะออกมาแบบดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็หรูหรามากขึ้นนิดนึงนะครับแต่ด้วยความที่สายอ่ะมันเป็นสีเทานะมันก็เลยอาจจะยังแบบไม่ได้เข้ากับตัวเรือน 100% นะฮะคือถ้าเกิดสายจระเข้ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสายสีชมพูด้วยกันนะโอ้โหผมว่าจะ match กว่านี้แล้วก็ดูแบบน่ารักบวกหรูหราไปในตัวด้วยนะครับอันนี้มันก็จะออกมาประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ ดูมีการ drop สีลงมานิดนึงนะแล้วก็แบบไม่ได้ดูชมพูจัดมากเหมือนกับเมื่อกี้แล้วนะฮะซึ่งดูรวมๆแล้วผมว่ามันก็สวยดีนะฮะไม่ได้ดูขัดกันมากเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าสายเนี่ยสีมันจะไม่ได้ตรงกับตัวหน้าปัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาเรือนผู้ชายอีกเรือนหนึ่งมาให้ดูกันด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะฮะสี rose gold แล้วก็หน้าเทานะครับซึ่งอันนี้บางทีแฟนผมก็ไปใส่นะฮะหรือบางทีผมก็มาใส่เองบ้างเรือนที่เป็น rose gold เนี่ย buckle เขาก็จะให้มาเป็นสีนี้ด้วยนะครับสีตรงกับตัวเรือนเลยคือจริงๆที่ผมพูดว่า rose gold อ่ะมันก็ไม่ได้ออก rose gold ขนาดนั้นนะฮะในสภาพแสงจริงเนี่ยมันจะออก copper gold อะไรเงี้ยมากกว่านะออกแนวทองแดงทองแดงนะครับพอขึ้นข้อก็ประมาณนี้นะฮะก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะว่าถ้าเกิดหน้าปัดมันเข้มขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งสะท้อนแสงแบบจัดจ้านเข้ามาอีกนะฮะ อย่างตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นแบบผมโบกไม้โบกมือนะฮะ เห็นหน้าผมพูดค่อนข้างจะชัดแล้วนะครับ อันนี้หน้าปัดที่มันเข้มกว่ามันก็เสียเปรียบหน้าปัดอ่อนอยู่ละ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะฮะ แต่เรื่องความสวยงามผมว่าเรือนนี้ก็ไม่ได้แพ้สีชมพูเลยนะ มันก็ให้กลิ่นอายที่มันดูหรูหรามากขึ้น แล้วก็มีความยูนิเซ็กมากขึ้นนะครับ ชมพูเนี่ยมันอาจจะแบบสาวจัดไปเลยนะ แต่อันนี้ก็คือผู้หญิงใส่ได้นะครับ ผู้ชายก็ใส่ได้โอเคอะถ้าเกิดข้อมือแบบเท่าๆผมอะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ใครที่ชอบก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ สำหรับราคาของเรือนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็บางช่วงเนี่ยก็อาจจะมีส่วนลดนะฮะ มี voucher มีคูปองอะไรก็ว่ากันไปนะ เพราะว่าผมเห็นใน Facebook ของแบรนด์เขาเนี่ยช่วงนี้จะมี voucher คูปองเยอะมากเลยนะครับ ก็ลองไปดูตามเงื่อนไขตามช่วงเวลากันได้นะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ